มีความคืบหน้าเรื่องของเรือหลวงนะฮะที่ลั่นกระสุนปืนเข้าใส่กันนี่นะครับเนี่ยเป็นข่าวฮือฮาเมื่อวันก่อนนี่นะครับคือเรือหลวงชลบุรีกระสุนนี่มันลั่นไปถูกเรือหลวงคีรีรัตน์มีความเสียหายแล้วก็มีผู้บาดเจ็บเนี่ย14 นายว่าอย่างนั้นล่าสุดเขาบอกว่ามีการย้ายนะครับย้ายผู้บังคับการกองเรือแล้วพลเรือตรีเฉลิมชัยสวนแก้วผู้บัญชาการกองเรือตรวจอ่าวในฐานะต้นสังกัดเรือหลวงชลบุรีนะครับเผยว่าได้มีการลงนามในคำสั่งให้นาวาตรีธีรนัยเหล่าสิงห์ผู้บังคับการเรือหลวงชลบุรีไปช่วยราชการที่กองบัญชาการกองเรือตรวจอ่าวกองเรือยุทธการเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฐานะที่เป็นผู้การกองเรือปล่อยเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ต้องรับผิดชอบก่อนแล้วกัน
ค่ะ